ลูกหลานเนี่ยในความสงบ มีอะไรหลวงปู่หลวงตาจะพูดจะกล่าวและให้ฟัง <laughs> วันนี้เป็นวันจันทร์ที่1 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2564 วันนี้เป็นวันแรม 11 ค่ำเดือน 11 พระที่ฉันจังหันที่วัดรวมธรรม 13 รูปวันนี้นะ <coughs> วันนี้เป็นวันที่1เมื่อวานวันที่31เป็นวันทอดกฐินสามัคคีที่วัดรวมธรรม ก็ผ่านไปด้วยดีเป็นที่เรียบร้อย ราบรื่น ศรัทธาญาติโยมก็ ล้นหลามแต่เศรษฐกิจบ้านเมืองเป็นอย่างนี้นะ <laughs> ก็ได้ ให้การสนับสนุนขนาดนี้ก็นับว่า มากทีเดียว แล้วก็พร้อมกันเมื่อวานก็น่า <coughs> ดีใจและก็น่าเสียใจ มันมาพร้อมๆนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ ดีใจกับเสียใจเนี่ย มันมาจะมาคู่ขี้กันมาคู่กันนะ <laughs> บางทีก็เสียใจก่อนพอจากนั้นก็ดีใจ แต่บางครั้งก็ดีใจก่อนพอมาก็เสียใจ มันมืด ความดีใจและความเสียใจ มันกับขาวกับดำลักษณะมืดกับแจ้งลักษณะอย่างนั้นแหละ พอพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมา เราก็ดีใจพอพระอาทิตย์ตกลงไป มืดก็มืดปิดตา แล้วก็ต้องได้ ทำยังไงทำใจยังไงในเมื่อพระอาทิตย์ตก เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาเราควรจะทำกิจการงานอย่างไร อันนี้ก็ มันมีทั้งสองจะให้พระอาทิตย์ มืดตลอดสว่างตลอดก็คงจะยาก มีแต่ <coughs> อะไร ประเทศนอร์เวย์ แต่ยังไงมันก็ไม่สว่างพอนะ คล้ายๆกับเหมือนกับสว่างไม่สว่างสว่างเท่านั้นเอง ก็ ไม่ถึงกับมีแสงแดดนะ <coughs> โลกใบนี้ก็มีหลายๆอย่างนะ แต่ถึงยังไงก็ตามเมื่อวานหลวงพ่อจะเล่าจะกล่าวให้ฟังก็คือ มีพระ ลูกศิษย์ของหลวงพ่อนะ รุ่นแรกนะ ที่หลวงพ่อไปอยู่ที่นาคำน้อย ปี25นะ ไปอยู่ที่ปี25พอต่อมาพอหลวงพ่อเป็น วัดขึ้นมาแล้วก็มีลูกหลานไปบวช แต่ยังไม่เป็นวิสุงคามที่มาวัดยังเป็นวัดป่าอยู่ก็ออกมาบวช อุปสมบทข้างนอก อันนั้นมีท่านยง ท่านชาติ ก็มี ลูกน้องหลายคน ที่บวช ต่อมาเรื่อยๆ แต่เมื่อวานนั้นท่านยง เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อที่บวชกับหลวงพ่อนะ มาช่วยงานจะมาที่วัดรวมธรรมนี่แหละมาก็มีอาการแน่นหน้าอก สรุปแล้วก็คือโรคหัวใจนั่นนะ ถ้าตามไม่จริงก็ น่าคิด ตอนกลางคืนมีอาการอย่างนั้นขึ้นมาแล้ว ก็รู้แล้วว่าเป็นโรคหัวใจจะแน่นหน้าอกอย่างนั้นก็น่าจะส่งไปหาหมอ พวกพระก็ท่านก็บางอย่างว่า ไม่ได้รับการ แนะนำไม่ได้รับการเสี่ยมสอนไม่ได้รับการ เรียนรู้ ในโรคภัยไข้เจ็บ ว่าคำว่าปวดแข้งปวดขาอีกแนวหนึ่งไม่ตายง่ายนะ ถ้าปวดหน้าอกปวดศีรษะ อันนั้นต้องระวังทันที โดยเฉพาะอย่างยิ่งปวด หน้าอกหายใจไม่ออกนะอันนี้คือหัวใจล่ะ แต่นี่พระท่านก็ แต่สีแต่สาถ้าหลวงพ่อได้ยินหลวงพ่อเอ้ยรีบเอาไปหาหมอเดี๋ยวนี้หลวงพ่อก็จะบอก อันนี้ก็ไม่มีใคร มีแต่หายาหอมยาดมให้ อยู่ให้กินให้เท่านั้นเองตามไม่จริงน่าจะรีบไปหาหมอนะ พอตอนเช้ามาก็อาการก็มีหนักขึ้น แล้วก็ไม่ได้พูดให้หลวงพ่อฟังทั้งที่ไปหาหลวงพ่อนะท่าน ก็เกรงใจหลวงพ่อโอ้ยหลวงพ่อจะหนักใจ พอที่ไหนได้พอ มาถึงศาลาท่านนะท่านก็สลบสลายไปเลยท่าน เอาขึ้นรถไปอำเภอเพนโรงพยาบาลเพน ก็ได้ไปมรณภาพเมื่อวาน กลับมาตอนสาย นั่นแหละคำว่าสลดใจสดหดหู่มรณะภัยนะ ทีนี้ก็ได้ส่ง ศพของท่านสรีระของท่านกลับไปว่าไปบ้านไปวัดของท่าน วัดป่าชัยพฤกษ์ อำเภอเอราวัณจังหวัดเลย วัดนี้ก็เป็นวัดที่หลวงพ่อนะไปศรัทธาญาติโยมถวายหลวงพ่อก็ได้ไปเริ่มไปก่อตั้งไปทำรั้วทำ ศาลงศาลาให้นะ ที่วัดป่าชัยพฤกษ์ปีนี้พระทำจำพรรษากับท่านก็6 องค์ แต่จะทอดกฐินวันที่7ที่จะถึงนี่นะ ทางไม่ได้ทอดกฐินท่านเลยไปก่อน <laughs> ไม่ได้รับกฐิน มรณภาพเมื่อวานนี้ อายุของท่านก็61 ปีนะลูกหลานพรรษา37นะ ไม่ใช่พรรษาน้อยพรรษาที่ว่าถือว่าเป็นพระเถระผู้เดียว เป็นพระเถระผู้ใหญ่ทีเดียว ท่านก็เป็นผู้ ตั้งอกตั้งใจดีมากทีเดียวละให้พวกเราไปดูวัดของท่านกันแล้วกันนะศรัทธาญาติโยมที่หลวงพ่อพูดให้ฟังนะ <coughs> ว่าเป็นผู้ หลวงตาก็เคยไปพักที่วัดท่านไปพักกลางวัน ที่วัดชัยพฤกษ์นะ เนี่ยอันนี้ก็เล่ากล่าวให้ลูกหลานฟัง หลวงพ่อไม่พูดไม่กล่าวด้วยก็ ศรัทธาญาติโยมลูกหลานที่ยินเสียงหลวงพ่อนะ ถ้าวันที่3นะลูกหลานนะประชุมเพลิงวันที่3วันนี้ก็เป็นวันที่1นะ วันนี้ที่1พฤศจิกา วันที่3ประมาณบ่ายโมงนะคงจะประชุมเพลิง แบบเรียบง่ายนั่นนะ เราก็ไม่ได้เก็บศพไว้นานเพราะเหตุไรเพราะว่าบ้านเมืองเป็นลักษณะอย่างนี้โรคภัยไข้เจ็บ มาลุมมาตุ้ม เราจะเก็บ ไว้นานดูอะไรเพราะนั้น พวกลูกหลานทุกคนถ้าไปงานศพก็ให้ระเวียงระวัง ตัวใครตัวเรานั่นแหละใส่แมส ให้ระวังทุกคนนั่นแหละเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บเราก็ไม่อยากจะให้ หลวงพ่อเองเพิ่งจะประกาศอย่างนี้ก็เถอะก็ไม่อยากจะให้ว่า โรคภัยไข้เจ็บ ที่ไปงานศพของหลวงพ่อยงท่านพระอาจารย์ยง ติดโควิดกันออกมา มาลึงตึงนังไม่อยากจะได้ยินอย่างนั้นนะ เพราะนั้นให้พวกเราสำรวมให้ระวัง ของใครของเราเนี่ยไปไหนทุกวันนี้นะ นี่แหละอันนี้ก็เล่ากล่าวแต่หลวงพ่อคิดว่าคงจะ ไปที่ไหนหลวงพ่อก็คงจะขึ้นไป ไปชุมเพลิงของท่านนะคงจะกลับมา ไปชุมเพลิงที่วัดป่าเอราวัณ วัดป่าชัยพฤกษ์ อำเภอเอราวัณจังหวัดเลย วันที่3ตอนบ่าย อันนี้ก็เล่ากล่าวให้ คณะสัตยาญาติโยมผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายทั้งปวง รวมกัน ถวาย ไปร่วมงานศพ ที่วัด ที่ท่านยงที่ข้าผู้ใดรู้จักมักคุ้น พระสงฆ์น้องนุ่งทั้งหลาย ท่านก็ <coughs> เป็นผู้กว้างขวางในหมู่ในคณะพอสมควรอยู่ คิดว่าพระสงฆ์ก็คงจะมาก พอสมควรอยู่ เพราะว่าแต่ถ้ายังไงบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ก็ยังว่าอีกเหมือนกันนั่นแหละ แต่หลวงพ่อไม่มีอะไรหลวงพ่อคงจะได้ไปงานวันนั้น <coughs> วันที่3นะ อันนี้ก็คือ ความดีใจและความเสียใจอยู่คนละมุมกันอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวนะ แต่ถึงยังไงก็ตามพวกเราพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัททั้งหลาย พระพุทธเจ้าท่านเตือนท่านสั่งท่านสอน ท่านแนะนำเอาไว้แต่บางคนก็โอ้ไม่อยากจะคิดเลยเรื่องความตาย แต่หลักของพุทธศาสนาให้พิจารณาเนืองๆคิดเนืองๆแต่พวกเรา ท่านทั้งหลายบอกไม่อยากจะคิด แต่ตามไม่จริงถ้าคิดไว้ในหลักของพุทธศาสนาคิดไว้คล้ายๆกับว่าเตือนสติตัวเองเอาไว้ อีกสักวันหนึ่ง เราจะต้อง ไปแน่ๆตายแน่ๆไม่เป็นอย่างอื่น ถ้าหากว่าเราไม่ได้คิดไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ วันนั้นเขามาถึง เราก็จะดิ้นจะเดิดอะไรทีนี้ใครๆว่าเสียอกเสียใจ ร้องห่มร้องไห้ตีอกชกหัวเลยนี่ ไม่น่าจะมาถึงข้าเลยฮะ แต่ตามไม่จริงมันถึงทุกคน ถ้าเราได้คิดล่วงหน้าไว้ก่อน พ่อแม่ปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติ ญาติมิตรสหายเรา ไปงานศพไม่รู้ว่ากี่คนต่อกี่คน เราจะอยู่ชั่วฟ้าดินสลายไม่ตายอย่างนั้นใช่ไหมไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นอีก แต่ก็ไม่อยากจะคิดถึงไม่อยากจะทบทวน แต่ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าและท่านให้คิดนะศรัทธาญาติโยมนะ ให้พิจารณาเนืองๆอภินหะปัจจเวคณะ5อย่าง ให้พิจารณาเนืองหนึ่งเรามีความแก่ เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ สองเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเราจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยไปไม่ได้ ข้อที่สาม เรามีความตายเป็นธรรมดา จะต้อง จะไม่ล่วงพ้นความตายไปไม่ได้เราจะไม่ตายนะเป็นไม่ได้ ข้อที่สี่เราจะต้องพลัดพราก จากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง คนเราถ้าตายไปแล้วเขาเอาอะไรไปด้วยได้นะ ถึงจะสร้างวัดวาศาสนาเอาไปด้วยไม่ได้มีเงินคำทรัพย์สมบัติเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน กิจการงานหรูหราโออาเขาเอาไปด้วยไม่ได้ เพราะนั้นเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงข้อที่สี่ ข้อที่ห้า เมื่อเราทำกรรมอันไหนไว้กรรมดีและกรรมชั่ว กรรมนั้นอาจจะตามสนองเมื่อเราตายไปแล้วนะ ไม่เปล่าประโยชน์นะ เราทำกรรมดีและเราทำกรรมชั่ว เราทำบุญหรือเราทำบาป ถ้าเราทำบาป บาปก็จะตามสนองถ้าเราทำดีทำบุญ บุญก็จะตามสนอง นี่แหละให้พิจารณาไว้เนืองๆนะ ตลอดตลอดนะทุกวี่ทุกวันนะทุกวันทุกวันเถิดนะ พระพุทธเจ้าให้พิจารณาทุกวันทุกวัน ถ้าเมื่อเราระลึกได้เมื่อไหร่ระลึกไม่ใช่ทุกวันวันหนึ่งหลายครั้ง เรามีความแก่ มีความ แก่ความเจ็บแล้วก็ความตาย จะต้องพัดภาค จะต้องได้รับผลกรรมที่ตนได้กระทำไว้ อันนี้แหละอภินหปัจจเวกขณะ5อย่างอันนี้พระพุทธเจ้าท่าน ตักเตือนสอนพุทธบริษัทอย่างพวกเราท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ เกิดมาทั้งทีชีวิตได้พบพระพุทธศาสนา ไม่ควรจะทะเลถลายถลำไปในทางที่เลวที่ชั่วนะ ควรจะคิดดีทำดีพูดดี คิดยังไงคิดดีคิดไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น ไม่ คิดไปในทางที่ชั่ว อย่าว่าคิดดี ไม่โลภอยากจะได้ของเขา ไม่พยาบาทปลองร้ายเขา ไม่เห็นผิดจากทำนองคลองธรรม อันนี้ที่ ท่านว่าคิดดีนะในหลักของพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าว่าคิดดีนะคิดยังไง ไม่โลภอยากจะได้ของเขา ไม่พยาบาทปลองร้ายเขาไม่เห็นผิดจากทำนองคลองธรรม คำว่าเห็นผิดคำนี้นะมันกว้างขวางนะ เห็นดีเป็นชั่วเห็นชั่วเป็นดี เห็นว่านรกสวรรค์ไม่มีตายแล้วสูญ ตายแล้วไม่ต้องได้เกิดอีก อย่างนี้เป็นต้นนะ แต่ว่า เห็นผิดจากทำนองคลองธรรม ถ้าหลักของพุทธศาสนานะทั้งหมดตายแล้วเกิดอีกแน่นอน ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ถ้าว่าใครทำกรรมไหนไว้ได้รับผลของกรรมนั้น ได้รับยังไง คือถ้าเราเปรียบเทียบให้ฟัง ก็ว่าร่างกายของเราเนี่ยในตัวของเราแต่ละท่านนะ แต่ละท่านแต่ละคน มันมีอยู่สองอย่างในตัวของเรา มีกายกับใจ กายคือมองที่มองเห็นมีเรามองเห็นกันเนี่ยคือร่างกายเนี่ยเรามองเห็นเนี่ยกาย แต่จิตใจนะมองไม่เห็นแต่อยู่ข้างใน ความรู้สึกนึกคิดตัวนั้นแหละตัวมองไม่เห็นตัวนั้นแหละ แปลว่าใจ แต่หลักของพุทธศาสนาเนี่ยท่านน่าจะให้ทำความสำคัญเรื่องของร่างกายไม่ใช่นะท่านให้ความสำคัญเรื่องของใจคือตัวนามธรรมตัวมองไม่เห็นสำคัญกว่า จุดนั้นสำคัญกว่าใหญ่กว่า ท่านบอกมโนปุพพังขมาธรรมา เรื่องทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วด้วยใจ ในหลักธรรมคำสอนเพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านสนใจ ตัวนามธรรมตัวนั้นล่ะ พอร่างกายของคนเราทุกคนต้องแตกตายสลาย เผาไฟทิ้งแน่ๆไม่เป็นอย่างอื่นเอาไปฝังดินบ้างไปเผาไฟทิ้งบ้างพอมันตายแล้วมันเหม็น พอจากนั้นกระจายออกจากร่างนะท่านไปปฏิสนธิไปหาเกิดที่อื่นเรียกว่าปฏิสนธินะในหลักธรรมปฏิสนธิไปเกิด ไปหาเกิด บางทีใครทำบุญไว้ สร้างบุญสร้างกุศลทำแต่คุณงามความดี ความคุณงามความดีจะตามสนอง อย่างที่แหละอภินหาปัจเจเวกคณะห้านะเราจะทำกรรมอะไรไว้กรรมดีและกรรมชั่วนะ กรรมดีก็จะพาเราไปสู่ มาเกิดเป็นมนุษย์บ้างไปเกิดเป็นเทวดาไปเกิดเป็นคนร่ำรวยสวยงาม เป็นคน กรรมดีพาไปเกิดนะ ถ้ากรรมชั่วพาไปเกิดนะ อาจจะตกนรกซะก่อนพอตกนรกมาก็เกิดเป็นเปรตเป็นสัตว์ที่เดรัจฉาน เป็นช้างม้าวัวควายหมูหมาเป็ดไก่ไปได้ทั้งนั้นเพราะกรรมชั่วพาไปเกิด พาใจร้อนไปเกิด เพราะว่าเราทำกรรมอันไหนไว้กรรมนั้น จะเป็นผู้พาไป เหมือนกับพวกเราท่านนั้นและถ้าเราพวกเราแสวงหาเงิน หาเงินได้กระเป๋าได้มากๆเราจะไปประเทศไหนก็ได้ไม่ใช่เหรอ จะไปประเทศไหนจะไปที่ไหนอยู่ยังไงก็ได้มีความสุขเพราะเรามีเงิน แต่บุญกับบาปนะไม่มีใครขโมยกันได้นะแต่เงินยังมีคนขโมยกันได้นะ แต่บาปกับบุญไม่มีใครขโมยกันไม่มีใครขโมยบุญขโมยบาปของแต่ละคนให้ใครก็ไม่ได้มันอยู่กับตัวของเราเอง เพราะนั้น เราเกิดมานะถ้าเรามีบุญ เราก็ใช้บุญของเรานะไปเกิดในสถานที่ต่างๆเหมือนกับเรามีเงินเราจะไปเกิดเที่ยวที่ไหนก็ได้ ถ้าหากเรามีบาป หมดให้คนไม่มีเงินใช่ไหม คนไม่มีเงินเกิดมาแล้วก็ต้องจนแน่แหละไปคุยเขี่ย หาอาหารทำตามถังขยะเขาเราจะเนี่ยเพราะอะไรเพราะ เราไม่มีบุญนะ นี่แหละบุญกับบาปให้ผลอย่างถ้าเปรียบเทียบก็คือคนมีเงินกับคนไม่มีเงินนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ แต่ว่าเกิดมีเงินมันก็ยังหยาบอยู่แต่มีบุญละเอียดกว่านั้นอีก เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วอย่าคิดเป็นคนเลวนะให้คิดเป็นคนดีคิดดีทำดีพูดดีไว้ดีกว่า เพราะเราคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วนะกรรมชั่วจะตามให้ผล เมื่อกรรมชั่วตามให้ผลตนเองนั่นแหละจะเดือดร้อนเมื่อภายหลัง ตัวเองเดือดร้อนนะท่านนี่เพราะทำกรรมชั่วทำกรรมที่ไม่ดีเอาไว้นะ อันนี้หลักธรรมคำสอนของพุทธะนะ วันนี้พวกเราคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานได้มาสู่วัดวาศาสนา มาถึงวัดนะหลวงพ่อก็มีโอกาสก็ได้แนะนำบอกกล่าวตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อได้ฟังได้ศึกษาได้ปฏิบัติมา แล้วก็มาชี้แจงแนะนำให้ลูกหลานทั้งหลาย ได้เข้าใจในหลักธรรมคำสอน จากนั้นก็นำไปคิดนำไปกลั่นกรองไปไตร่ตรองด้วยเหตุและผล จากนั้นก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ก็เป็นสมบัติของตนเองนะลูกหลานนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะท่านเนอ สัพพะโร คาวินิมุตโต สัพพะสันตาปวาสิโต สัพพะเวรมติกันโต นิพ บุโต จตุวังภาวาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ยุโก ภาวะอภิวันทนาสิ ลิสนิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏ ฐานติอายุวันโน สุขัง อาลังยาสสัทธาตถากาเต อาจารสุปฏิทิตัง ยายัสสะกันรยานังอริยกันตังปสังสิตัง สังเขปาสาโดยัสสะทิอุชุภูตันจดัสนัง อาดาเลโตติตังอาโหอาโมคันตัสสะชีวิตัง ตาสมาสาทานจติรัญจาปัสสะดังธรรมดัสนัง อนุยุนเจตเมธาวีสารังวุฒานาสาสนันติภวตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมมามุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิ ภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และ e-book รับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และติดตามข่าวสารงานบุญจากวัดป่านาคำน้อย โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ หลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา